สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะปะดามากินข้าวกันได้อพี่น้องเออลำลำพี่น้องเจ็บคอล่อหลานมากค่ะ พอดีนะคะ พี่น้องป้ากะอ่ะอยากสิเว้านิดนึงในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะพอดีป้าขึ้นไลฟ์สดพอดีป้าก็ยังไม่ได้ดูคลิปของไอ้แคะมันนะคะแต่ตอนนี้ก็นะคะป้าก็อยากจะพูดให้ เอฟ ซี ฟังทุกคนนะคะว่า ในเมื่อถึงมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ในเมื่อไอ้แคะเนี่ยมันออกมาสั่งลาแล้ว เป็นการโบกมือ bye bye แล้ว นั่นคือสิ่งที่มันได้รับกรรมมันรู้ตัวคืออะไรคืออะไร จะไม่ซ้ำเติมมึงนะ ถ้าเกิดนะ มึงก็อยากจะให้นะ อ่าสิ่งที่นะฮะมึงได้ล่วงเกินกูอ่ะมึงขอโทษกูอ่ะกูก็อโหสิกรรมให้มึงนะกูว่ามึงอาจจะดีขึ้น เพราะว่ากูก็ไม่อยากจองเวรจองกรรมนะฮะในเมื่อนะมันมาถึงนาทีสุดท้ายของมึงแล้วนะคะทุกคนก็ได้เห็นว่าทุกคนถอยออกมา เพราะตอนนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนจะได้รู้ว่า นี่คือวาระสุดท้าย ทุกคนน่ะได้รับกรรม ได้รับสิ่งที่ตัวเองกระทำมา แต่มึงบอกว่า มึงไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไร กูรู้นะฮะกูรู้มึงดีว่า นะสิ่งที่มึงจะพูดมึงไม่กล้าพูด มึงขอ save ตัวเอง นั่นคือสิ่งที่กูเตือนมึงไว้แล้วว่า งานนี้อืมไม่งั้นน่ะ อีสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นน่ะ มันไม่ปีกกล้าขาแข็งหรอก นะกูไม่อยากซ้ำเติม ในเมื่อเป็นบทเรียน นะราคาแพงสำหรับมึง มึงก็เก็บเอาไว้ นะ ถ้ามึงสู้ไปมึงยิ่งหนัก สู้มึงอะถอยแบบนี้ดีที่สุดแล้ว นะ แล้วก็อยู่ห่างๆ แล้วก็ไม่ต้องออกมานั่งไลฟ์สดด่าคนน้นด่าคนนี้พาดพิงคนนั้นคนนี้ นะเลิกด่ากูนะ ไม่ด่ากูกูก็ไม่ด่ามึงนะกูขออโหสิกรรมให้มึงนะกูก็สงสารเมตตามึงนะ แต่การที่มึงเคยทำมาน่ะ แต่มึงไม่นึกไง นี่แหละคนเราไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา นะ เดี๋ยวจะบอกว่ากูมานั่งซ้ำเติมนั้นอันนี้ มันก็แล้วแต่คุณจะคิด ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว กูก็นะฮะอโหสิกรรมให้มึงนะแม้ว่าใครทุกคนแหละกูก็ไม่ได้ว่ากูโอ้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะมีปัญหามาแบบนี้ ยิ่งนะ พูดออกไปอ่ะ มันก็ยิ่งหนัก สู้มึงอ่ะ เป็นแบบนี้ปิดตัวเอง ถอยนะคะ กูว่าสิ่งตรงนั้นอ่ะ สิ่งที่ดีๆ มันจะมาหามึง ก็เหมือนชีวิตมึงอยากบอกเริ่มต้นใหม่นั่นแหละนะมึงรักครอบครัวมึงรักเมียมึง มึงได้เอาเขาไปอยู่ตรงจุดนั้นแล้ว มึงจะมาแก้ไขตามหลังเนี่ยมันรู้สึกว่ายากหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่างออกมาขอโทษนะขอโทษกูขอโทษทุกคนกูว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะ กูสนับสนุนถ้ามึงไม่กล้าขอโทษกันแล้วแต่มึงมึงจะปิดอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นกรรมของมึงนะมึงก็เป็นทุกข์ นะกูรู้ว่าอะไรคืออะไรกูเตือนมึงแล้วว่า นะอย่างน้อยอ่ะ มึงสู้มันไม่ได้กูไม่อยากจะพูดนะไม่งั้นมันไม่หักหลังพวกกูหรอกอ่ะกูบอกเลยว่า จบเกมปิดจ็อบปิดจ็อบได้สำเร็จนะคะ อ่าคนก็เตือนกูเหมือนกันไม่ต้องไปซ้ำเติมมันนะป้าส้มไม่ต้องอันโน้นอันนี้กูไม่ได้ซ้ำเติมแต่กูก็เตือนไงว่าสิ่งที่มึงทำไปอ่ะ นะอย่าคิดว่าตัวเองถูกต้องนะต้องรู้กาลเทศะละกูแก่กว่าแม่มึงนะมึงออกมานั่งด่ากูมาด่าคนอื่นเขาหลายๆคนเนี่ยมันเป็นการที่มันเป็นบาปกรรม นะสำหรับทำกับคนผู้หญิงเพศแม่ นะมึงจะด่าจะว่าอะไรก็ตามนะก็ถือเถอะว่าเอาในเมื่อมึงไม่พาดพิงถึงกูกูจะไม่พาดพิงถึงมึงอ่ะปล่อยให้มันเป็นเวรกรรมปล่อยให้เป็นวาระนะคะเป็นการที่พิสูจน์อ่ะว่ามึงอ่ะจะถอยได้สักกี่ก้าวนะมึงบอกมึงจะถอยมึงจะไม่พาดพิงใครมึงก็อดไม่ได้มึงก็ออกมานั่งด่ามึงต้องทำให้ได้ นะมึงจะบอกว่ามึงจะเลิกขายกิจการเลิกอะไรไปเนี่ยนะกูรู้กูรู้เหตุผลแต่มึงไม่กล้าพูดกูรู้หมดไส้พุงมึงนะฮะแต่ก็ อ่ะให้โอกาส นะแม่แม่ เอฟ ซี ของมึงเขาก็คงคิดได้เขาก็ถอยกันถ้าเขาจะช่วยเหลือมึงเนี่ย นะมันก็อีกอย่างหนึ่งนะก็ ให้ทำมาหากินนะ ถอยออกมามึงรักครอบครัวมึงรักลูกเมียมึงมึงก็ต้องถอยนะถ้ามึงไม่ถอยมึงยิ่งดิ้นมึงก็ยิ่งหนัก อันนี้กูก็ขอฝากเอาไว้นะ เพราะกูไม่ได้ดูคลิปมาเพราะกูไลฟ์สดมาแล้วบอกว่าเอออ่าคนเลยส่งมาให้กูดูนะ ถ้ากูดูช่วงนั้นกูคงสมน้ำหน้ามึงเหมือนกันแต่นี่กูก็เออน้ำตาตกในนะถือซะว่านะเวรกรรมอ่ะ ทำกับใครมันเอาไว้มันก็ต้องตอบนะฮะ ในชาตินี้แหละเราจะได้เป็นบทเรียนราคาแพงนะมึงเห็นกูไหมอุ้ยโชคเอาโชคเอาวันเนี้ยกูจะบอกให้มึงเลยนะกูไม่อยากนี่เลยนะนี่กูโชว์มึงเลยนะเนี่ยวันนี้กูได้เท่าไหร่ <laughs> เงินเข้ารัวๆ <laughs> นี่เห็นบ่คะนี่แหละกูถึงสบายใจได้ค่ะนะเออนะเนี่ยสิ่งที่กูบอกว่า กูอโหสิกรรมมึงนะมึงไม่ด่ากูกูก็จะไม่ด่ามึงนะเรื่องคดีมึงจะว่าไงก็แล้วแต่มึงนะก็แล้วแต่นะถ้าคนเราอยากเป็นหมดเวรหมดกรรมหมดอะไรต่อกันเนี่ยนะขอขมาลาโทษนะกูว่ากูก็จะให้อภัยนะก็แล้วแต่นะมันจะได้ทำมาค้าขายขึ้นนะตั้งใจทำมาหากินนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมึงไปนะอย่างน้อยก็อย่าไปพาดพิงอีกนะโซเชียลมันเป็นแบบนี้แหละมันน่ากลัวนะอ่าเนี่ยกูมานั่งดูคลิปนั้นคลิปนี้คนนั้นคนที่ดึงกันเข้ามาโอ้ยสารพัดตอนเนี้ยคือรับมือไม่ไหวสู้กูก็ถอยนะฮะกูไปเล่าเรื่องอย่างอื่นดีกว่า นะกกอกนี่กูเข็ดจริงๆอะกูเหนื่อยเออนะฮะพี่น้องค่ะก็ขอฝากไว้อ่ะแค่นี้แล้วกันเพราะว่าอ่ะดูมันไปก่อนนะฮะพี่น้องว่ามันจะหยุดได้สักแค่ไหน เอฟ ซี ก็บางทีสายเสียมก็เยี่ยมเยอะนะจัดมาเลยจัดมาเลยเอาเลยป้าเอาสังซีเหยียบมันย่ำบัวค่ะนะฮะบัวอยากเหยียบย่ำมันแล้วนะฮะไม่ว่าผู้ใดจะเป็นอีอันน่ะขอท่านก็ตาม วางใดก็ตามเดี๋ยวมันก็ได้รับกรรมเองค่ะอืม ที่ขอทานน่ะ อีเนรคุณน่ะ เดี๋ยวมันก็ได้รับกรรมมันเอง มันมีจุด นะฮะจุดหมายวาระสุดท้ายของมันทุกคน ถ้าคิดบ่ดี ทำบ่ดีมันก็ได้รับ ตรงนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวจะหาว่ากูเฒ่าแล้วนะมาซ้ำเติมเด็กน้องน้อย นะที่จริงมันสมควรที่จะซ้ำเติมด้วยซ้ำนะฮะเพราะมันเป็นคู่ ทำให้เราอ่ะให้ให้ป้านี่นะฮะเสียภาพพจน์ที่บ่ดีนะต่างคนก็ด่ากันไปด่ากันมานะพอเห็นในสภาพแบบนี้แล้ว อ่ะ มึงจะยุติก็ขอให้มึงนะฮะเดินทางนะฮะไปทางของมึงนะ ทำมาหาแดกซะบัดนี้บ่ต้องด่าผู้นั้นผู้นี้อีก เบิ่งมึงสิอดได้บ่นะ มึงหักเมียมึงหลายนะมึงก็เอาเกมมาเล่นในตรงนี้แล้วนะพอเกมมันจบ นะมึงถึงมาสำนึกได้ตอนท้าย อืม เทหน้าตักเทหน้าตัก นะ ใครห้ามมึงไม่อยู่ไงตอนนี้มึงก็ต้องเป็นคนที่เลือกเอาเองอ่านั่นแหละ อืม กูมีความสุขกินเขา อืม พี่น้องเอ้ย ใครที่วางไหนก็สร้างปล่อยมันเด้อ ปล่อยมันสักพักหนึ่ง ถอยคนละก้าวดีแล้วถ้ามันคิดได้ มันจะเลิกทำมาค้าขายเลิกทำกิจกรรมเฮ็ดหยังมันจะไปทำมาหากินหยังบัดเนี่ย นะนี่แหละ อันที่บ่ยอมคนเงินมันก็ทิ้งไปซื่อๆ เงินร้อน เงินมามันก็ไปนะฮะทำไมป้าถึงไม่อยากรับเงิน เอฟ ซี ได้เงินมาปั๊บป้าทำบุญเลย มันเป็นเงินร้อน อืมมันบ่ดีจ้ะ เราให้มา เราก็ทำบุญ มันถึงแบบว่า สิ่งที่เราทำมาแล้วอะ มันถึงจะไม่เป็นพิษกับเรา อือหือ ถ้าพวกไหนเป็นมิจฉาชีพ คอยตบทรัพย์คอยกลั่นแกล้งคนนั้นคนน่ะ สิ่งนั้นน่ะ มันอยู่ไม่ยืดยาวอ่ะ มันยืดยาวครับพี่น้อง อืม ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ดูไว้ เอฟ ซี ทุกคน ไม่อยากสมน้ำหน้าหรอกค่ะถ้าสมน้ำหน้ากูสิด่าแต่ก็ถือว่าเอาในเมื่อถอยคนละก้าวมึงเคยบอกว่ามึงจะไม่ล่วงเกินกูไม่ด่ากูมึงก็ไม่พ้นมึงก็ด่ากูอยู่ดีนะแล้วกูจะดูมึงอีกสักรอบหนึ่งดิมึงจะด่ากูอีกไหมอืมมันกินข้าวแซ่บๆ <laughs> อืมอ่ะเดี๋ยวเจอกันได้พี่น้องเด้อยังไงเขาว่ากันหลานสมาเรากินเขาอยู่พี่น้องอือบ๊ายบายจ้า